แรงงานจับตาขึ้นค่าแรง 400 เจ้ากระทรวงเผยไม่ได้ทำเอานะ วันที่ 24 เมษายนที่ผ่านมานะครับนายพิพัฒน์รัชกิจประการจากพรรคภูมิใจไทยรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานกล่าวถึงการปรับขึ้นค่าแรง 400 บาท ในวันแรงงานที่จะถึงนี้คือ 1 พฤษภาคมนะครับกระทรวงแรงงานจะประกาศขึ้นค่าแรง 400 บาทในวันที่ 1 ตุลาคม โดยจะพิจารณาจากทุกสาขาอาชีพโดยคณะกรรมการค่าจ้างหรือบอร์ดไตรภาคีจะจัดประชุมขึ้นในวันที่ 14 พฤษภาคมเพื่อพิจารณาศึกษาว่ากลุ่มสาขาอาชีพใดบ้างที่จะได้รับการปรับขึ้นค่าแรง นายพิพัฒน์กล่าวว่าตนเองเนี่ยเคยทำงานในภาคธุรกิจมาก่อนจึงพอจะรู้ว่าธุรกิจใดบ้างที่สามารถขึ้นค่าแรงเป็น 400 บาทได้หรือภาคธุรกิจไหนที่ยังจะต้องรอความพร้อมสักหน่อย เพื่อที่จะปรับให้ทั้งหมดนั้นอยู่ในมาตรฐานเดียวกันแน่นอนนะครับภาคเอกชนบางส่วนย่อมคัดค้านกับการขึ้นค่าแรงซึ่งนายพิพัฒน์อธิบายว่าหลังจากผ่านการเลือกตั้งมาแล้วเนี่ยสินค้าอุปโภคบริโภคหลายๆอย่างได้ขึ้นไปแล้วจึงจะขอให้เห็นใจแรงงานด้วยเพราะว่าสินค้าที่ขึ้นไปแล้วค่าครองชีพขึ้นไปแล้วเนี่ยมันไม่ลงนะฮะทั้งนี้นายพิพัฒน์แสดงความเห็นในที่ประชุมครม.ด้วยว่ากระทรวงแรงงานในวันนี้ไม่ได้ใช้ธรรมเนียมเดิมที่ปกติจะขึ้นค่าแรงปีละครั้งเท่านั้นแต่แกมองว่าพร้อมแล้วก็ทำได้เลยขณะเดียวกันนายพิพัฒน์ยอมรับว่าก็มีความกังวลเกี่ยวกับธุรกิจ SME หรือรายย่อยนะครับเพราะว่าการปรับขึ้นค่าแรงอาจจะทำให้พวกเขารับมือไม่ไหวซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดขึ้นจริงๆต้องให้รัฐบาลเข้ามาช่วยเหลือทีนี้มันก็มีคำครหาว่าการปรับขึ้นค่าแรงครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 ในปีนี้แล้วนะครับมันคือวิธีการที่นายพิพัฒน์พยายามจะรักษาเก้าอี้รัฐมนตรีกระทรวงแรงงานเอาไว้หรือเปล่าซึ่งนายอนุทินชาญวีรกุลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยแสดงความเห็นว่ารัฐมนตรีทั้ง 8 คนของพรรคภูมิใจไทยของพวกเขาเนี่ยทำหน้าที่ได้เป็นอย่างดีแล้วไม่จำเป็นจะต้องทำเอาหน้าฉะนั้นพวกเขาไม่ได้อยู่ในการปรับครม.ของพรรคภูมิใจไทยเลยทุกอย่างเป็นไปตามมติของพรรค
V9 News ข่าวจริงชัดเจน